เอาละครับเพื่อนๆมาครับสวัสดีครับนี่คือเหรียญชาวเขานะครับถือว่าเป็นเปรียบเสมือนบัตรประชาชนเลยนะครับที่ในหลวงท่านทำขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวเขาในอดีตนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นวาระที่ มีเรื่องเล่า มีประวัติให้ติดตามเลยเหรียญนี้ผมได้มาสภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นแบบไม่ตอกจังหวัดนะเพื่อนๆสภาพค่อนข้างสวยดูนะดูเส้นเสี้ยนนะโอ้โหเป็นไง เส้นปั๊มเส้นเสี้ยนคมๆเลยเหรียญนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับพลิกมาด้านหลังนี่โอ้โหดูสิผิวเดิมๆเลยนะ ผิวเดิมๆเหรียญนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับโค้ดตอกคมๆนะครับแล้วเลขนี่ผมถือว่าเลขสวยนะสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งห้านะโอ้โหถ้าเป็นสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์นะโอ้โห ผมบอกได้เลยว่า เหรียญนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับนะไปไกลแน่นอนนี่นะครับตัวตัดด้านข้างครับตัดจากหน้ามาหลังนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์แบบนี้นะครับถ้ามีเส้นบังคับพิมพ์แบบนี้ไม่ต้องสืบเลยนะครับเพื่อนๆนะเส้นบังคับพิมพ์แบบนี้คือแท้แน่นอนนะครับนี่รอยตัดเห็นไหมจะมีรอยตัดฉีก นะครับนี่จะมีรอยตัดฉีกเป็นบ้างอยู่เห็นไหม อ่านี่นะครับเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยนะครับดูยากมากเพราะว่าเก๊ทำเหมือนมากๆเลยนะครับ นะเก๊ทำได้ดีมากนะครับรุ่นนี้ ก็ต้องบอกเพื่อนๆให้ดูหูเหรียญนะหูเหรียญเขาจะเล็กๆนะ เออจะมีลักษณะปิ้นตั้งนิดนึงนะครับผมเล็กน้อยนะครับแล้วก็ให้ดูตรงผมเรียกว่าไอ้นี่แล้วกันกีบบัวนะครับจะมีลักษณะความคมมากๆเลยเพื่อนๆดูนะ กีบบัวจะมีความคมชัดซ้อนกันไล่เรียงกันมานะครับเห็นไหมดูความตึงความคมชัดของพื้นเหรียญสำคัญมาก นี่ สำคัญมากความตึงความคมชัดของเหรียญตัวหนังสือเนี่ย คมชัดเป็นแท่งเป็นสันแบบนี้นะครับจะมีความคมชัดมากหูเหรียญด้านหน้านี่จะขยื่นนิดนึงเห็นไหม อ่าเขาจะขยื่นนิดนึงหูเหรียญด้านหน้านะครับนี่เป็นอีกในหนึ่งเหรียญวาระที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ชอบมากๆเป็นเหรียญที่แบบพิมพ์เป็นเอกลักษณ์มาก แล้วก็สวยสวยมีเสน่ห์ตลอดกาลเลยสำหรับเหรียญรุ่นนี้แล้วก็ผมก็มีกรอบเงินอยู่อันหนึ่ง นะผมก็ยังคิดอยู่ว่าผมจะไปเลี่ยมไหมนะครับ กรอบเงินนี่เงินเปอร์เซ็นต์สูงนะเพื่อนๆผมบอกเลยนะกรอบใบเนี้ยน้ำหนัก แปดจุดแปด กรัมอ่ะ แปดจุดเก้า กรัมอ่ะ หนักมากหนามากนะครับไม่ใช่เงินบางๆนะ เงินบางๆในราคา ห้าหกร้อย อ่ะ มันไม่สวยนะครับ นะเลี่ยมแล้วมันไม่สวยมันดูแบบ มันดูไม่มันดูไม่สมอ่ะเออมันดูไม่สมที่เราจะมาห้อยอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะหากรอบเงินดีๆสักใบเนี่ยหาดีๆไปเลยนะครับ นะหาดีๆไปเลยหนาๆสวยๆนี่เป็นกรอบพับหลัง เนี่ยพอดีเลยนะเนี่ยแต่ว่าผมต้องเอาห่วงออกที่ผมไม่อยากเลี่ยมเพราะผมจะหากรอบใหม่ ผมอยากเลี่ยมแล้วแบบ ให้ห่วงให้หูเหรียญกับห่วงเนี่ยโชว์ไปเลยนะครับให้อยู่ในในโชว์ไปเลยไม่ต้องแกะหูห่วงออกเดี๋ยวผมจะสั่งทำอยู่นะครับแต่สั่งทำนี่ก็น่าจะเป็นพันแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ นะเพราะว่า ราคาเงินเยอะนะครับ เป็นพันนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะหนักนะเพื่อนๆสั่งทำหลักพันนี่คือกรอบอยู่ประมาณสี่กรัมกว่านะ ไอ้ห้าหกร้อยเนี่ยกรอบจะบางมากจะอยู่ประมาณสองกรัม สั่งทำก็จะได้อยู่สี่กรัมกว่า สี่จุดห้า กรัมอ่ะผมบอกเลยแต่เนี่ยเป็นกรอบเก่าที่เขาทำแต่ก่อนงานดีไง หนาแล้วลวดลายสวยตีเกลียวข้างเห็นไหมเนี่ย อ่าลายดอกพิกุลเห็นไหม นี่ อ่าแบบนี้จะจะแพงแน่นอนคนที่ทำกรอบใบนี้มาผมเชื่อว่าทำมาแพงแน่นอนนะครับเพราะว่ากรอบเขาดีมากเงินเงินเปอร์เซ็นต์ดีด้วยไม่ใช่เก้าสิบสองอ่ะผมดูแล้วผมดูแล้วรู้เลยนะครับอย่างน้อยๆต้องมีเก้าสิบห้า เก้าสิบหกอ่ะ เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่นะเหรียญชาวเขานี่ต้องบอกเลยว่า นะน่าสะสมมากนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ชื่นชอบเหรียญรุ่นนี้นะครับ